เตียวละแต่เจ้าเนี่ย
เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
เมื่อเฮาจื้อกลุ่มว่า ละอ่อนรักแม่ข่านะเจ้า ซึ่งได้ทำกิจกรรมร่วมกับกลุ่มคนใจบ้านนะเจ้าในการถ่ายรูปในชุมชนเนาะเปิ้นก็ได้สอนวิธีการถ่ายรูปว่า เปิดอย่างใดการมุมมุมมองดูมุมมองภาพอย่างใดที่ถ่ายออกมาแล้วภาพดูสวยนะเจ้า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการวางแผนต่างๆ รูปแรกนี่ก็เป็นรูปของศาลพ่อปู่นะเจ้ากำแพงงาม ซึ่งเราก็รู้ดีว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชุมชนนะเจ้าแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือเฮาเนี่ยมีความผูกมัดแล้วก็มีความเชื่อในเรื่องของศาลพ่อปู่กำแพงงามว่าเปิ้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนนะเจ้าโดยที่บางครั้งคนอื่นก็มาฮู้ว่าอย่างต้องชื่อว่าชุมชนกำแพงงามก็จะได้ฮู้แล้วว่าอย่างเฮาถึงตั้งชื่อว่าชุมชนกำแพงงามก็เกิดจากศาลพ่อปู่เนี่ยแหละ เจ้าอันนี้ก็จะเป็นรูปธรรมชาติที่อยู่ริมคลองนะเจ้าอยากจะถ่ายทอดออกมาว่าในความเน่าเสียของน้ำนั้นก็ยังมีธรรมชาติที่น่าดู โดยที่ ต้นไม้ก็ยังคงมีอยู่มีผีเสื้อมีนกอะไรอย่างมาเกาะอยู่นะเจ้าถ้าถ้าเกิดว่าน้ำแม่ข่าได้รับการพัฒนาอาจจะมีผีเสื้อหลายตัวมีนกหลายตัวนะเจ้าก็จะเป็นธรรมชาติที่น่าชมต่อไปในชุมชนนะเจ้าเจ้าอันนี้ก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับ บ้านที่อยู่ริมคลองนะเจ้าโดยที่จะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของผู้ถ่ายว่าอยากจะให้ เอ่อคนอื่นนักท่องเที่ยวที่ได้มาดูภาพเนี่ยได้เห็นถึงผลกระทบ
เออน่ากะ
แต่ภาพเนี่ยลุงว่างามเนี่ยถ่ายจะดี
ภาพไหน
เนี่ย อืม
เอาไปเลยค่ะ
ใส่หูถ่าย
อยากให้คนตังนอกเปิ้น
เออ
เปิ้นฮับฮู้อะหยังกับที่จะสื่อออกไปครั้งนี้ครับ
หลักๆเลยก็น่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับน้ำเน่าเสีย ผิดอยู่ห้อง หรือว่ามันอาจจะถูกอยู่นิดหน่อย แต่ว่า อย่างใดมันก็คือว่ามันออกมาจากความคิดของละอ่อน อย่างน้อยก็ขอให้ได้ดู อย่างน้อยก็ขอให้ได้นึก ถึงแม้ว่าจะมาทำแต่ก็ขอให้ได้ฟัง
พอมาขาเน่าเสียแล้วเปิ้นมาโทษ คนที่อยู่ริมคลองเนี่ยผมว่ามันบ่ถูก มาโทษไปโทษมามัน ถ้าอย่างเฮาไปโทษโรงเรียนปล่อยน้ำเสียมาอีเปิ้นก็ต้อง เสียใจมันเนาะอย่างเฮานี่เฮา
ด้วยมาพอ
เสียใจ
ก็อย่างเขานี่
นี่
เปิ้นว่า
เขาก็เคยโดนหรอกก่อน
เออเปิ้นว่าคนริมคลองเนี่ยเป็น
ฮะ
เป็นคนทำให้น้ำเน่า
ฮะ
แต่ก่อนมันมีกับประเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละเดี๋ยวนี้เข้าใจ
อันที่จริงมันต้องมาจากโรงงานโรงอย่างยัง
บอกอีกอะ
นักเนาะ
บัดเดี๋ยวบัดเดี๋ยวนี้เพิ่นจะเข้าใจแล้วนะว่าประเทศชุมชนละ
เล่าว่า บ้านเฮาถึงจะ ของแม่ข่าจะเน่าก็ยังพอมีธรรมชาติที่ว่า พองามอยู่ก็พออยู่กันได้ มันเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกร้อน ตั้งแต่น้อยๆไปแล้วมันมันก็จะดี
ชอบเจ้าพละอ่อนมัน สมัยประเดี๋ยวนี้มันจะบ่มีแล้วละอ่อนวัยรุ่นนี่มีเนาะเขาก็ชอบเขาเจ้า ที่มันเขาอันตั้งใจทำนี่นะชอบจ้ะแบบว่าอันเฮาใครเปิ้นฮู้ว่าชุมชนเฮาเป็นจั่งใดได้แล้วเปิ้น คือเปิ้นพิจารณากอยว่า มันจะมีจริงอย่างอันก็เนี่ย ถ้าเฮาละอ่อนอู้ไปเอก็จะบ่เชื่อเนาะ ผู้ใหญ่เปิ้นมาพอตัวเองเนาะ
สื่อคนตั้งนอก อย่างไรอย่างเช่นหน่วยงานท้องถิ่นการหรือว่า
ครับอย่างที่วันนี้เนี่ยลุกขึ้นมานำเสนอหรือว่าสื่อเรื่องของแม่ข่าเนี่ย บางท่านอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่าลืมว่าคลองแม่ข่าเนี่ยเป็นต้นของน้ำปิงเป็นส่วนประกอบของแม่น้ำปิง ที่จะไหลผ่านตัวแม่น้ำปิงเนี่ยเข้าไปสู่ตัวของ ลำน้ำเจ้าพระยานะครับไปถึงท่านไหมถึงนะครับท่านบริโภคก็น้ำแม่ข่าไปด้วย
ก็บางส่วนก็ให้ความสนใจแต่บางส่วนก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรอะแค่นี้แล้วก็ดีใจที่สุดแล้ว
รู้สึกดีใจค่ะที่มีคนมาชมถึงแม้มันจะน้อยแต่มันก็ เป็นความภูมิใจในตัวเราอะค่ะ
อยากให้พี่น้องทั้งตัวเมืองเชียงใหม่หรือว่าท่านที่เกี่ยวข้องกับคลองทั้งหมดเนี่ยช่วยตระหนักหรือช่วยการอนุรักษ์หรือว่ารักษาสิ่งที่เราพูดกันทุกวันว่าเป็นชัยมงคลหนึ่งในเจ็ดของเมืองเชียงใหม่เนี่ยให้มันดีขึ้นมาถึงไม่มากกว่านี้ก็ขอให้อย่าอย่าเน่าเสียมากกว่านี้
เคยคิดนะคะว่าอยากให้น้ำแม่ข่า สะอาดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้แบบมีนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะมาเที่ยวเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากจะให้น้ำแม่ข่ากลับมาสดใสเหมือนเดิมเหมือนที่พ่อเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนเมื่อก่อนนี้สามารถใช้น้ำมาดื่มได้อาบน้ำได้ซักผ้าได้เหมือนเดิมค่ะถึงแม้ว่ามันจะพัฒนาแค่ เล็กน้อยก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยคิดว่าพลังเล็กๆแค่นี้สักวันหนึ่งจะต้องเป็นพลังที่เข้มแข็งแล้วก็ยิ่งใหญ่ แต่ก็น่าจะมีองค์กรต่างๆเนี่ยได้เข้ามาสนับสนุนตรงนี้ด้วยเพราะว่าลำพังแต่กลุ่มเยาวชนเล็กๆกลุ่มของเราเนี่ยแค่ สามสี่ คนเนี่ยไม่มีกำลังมากพอที่จะพัฒนาขึ้นมาได้มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่หน้าที่ของคนที่อยู่ริมคลองเท่านั้นแต่มันคือหน้าที่ของคนทุกๆคนนะคะ